สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ เออ อันนี้ผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งผักเสี้ยนนะคะ ได้มาเยอะเลยค่ะ นี่ก็ได้ผักเสี้ยนฝรั่งมาเยอะเลยนะคะ จะทำการดองนะคะ ดองเก็บไว้กินนะคะ นี่ล้างแล้วนะคะ สี่ห้าน้ำ <laughs> เป็นคนชอบล้าง อันนี้พี่ณีก็จะล้างน้ำสุดท้าย เดี๋ยวโทรศัพท์ตก ครัวมันเล็กนะคะ ครัวมันเล็ก มันก็เลยตั้งกล้องไม่ได้ ไม่มีคนถือ อันนี้ก็จะ ห้าหกน้ำ ชอบล้าง จะ วางให้มันสะเด็ด ผักเสี้ยนนะคะ ที่มีไปเก็บมานะคะ ไปครึ่งชั่วโมง เดินเล่นๆไป ไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่ง ไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็มันไม่ไกลนะคะป่า ก็จะเข้าไปใน ป่าใหญ่ มันก็ว่าพี่นี้ว่าจะเข้าไปในป่าใหญ่นะคะ นี้ เขาทำทางไปทั่วเลย ปิดทาง โอ้โห น้ำที่ห้า น้ำที่หก เดี๋ยวเราจะมาทำการดองนะคะ ดอง ทำการดองผักเสี้ยนได้เยอะ เดี๋ยวจะพักให้ มันสะเด็ดก่อน จะพักให้มันสะเด็ดก่อน น้ำครัวมันเล็ก ครัวมันเล็ก โอ้ยอะไรทำอะไรหน่อยก็เต็ม ทำทีละอย่างก่อน ทำทีละอย่าง นี่จะมาคั้นผักเสี้ยนก่อนนะคะ พี่นีจะมาคั้นผักเสี้ยนก่อน ผักให้สะเด็ดน้ำก่อน ผักเสี้ยนนอกนะคะ เสี้ยน อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเออ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นตำแยนะคะตำแยป่านะคะ เราเอามาต้มนะคะ หรือว่าเราเอา มาต้มดื่มให้มีกำลังวังชา แล้วก็ เอามาทำเออ เอามาปั่นใส่ขมิ้น กับ แครอทหรือน้ำส้มหรือแอปเปิลอะไรก็ได้ค่ะเอามา ผสมทำเป็นเครื่องดื่มได้นะคะ ปั่น ก็จะเป็นยาล้างเลือด ยาดีอะค่ะ อันนี้พี่ณีก็ว่าเดี๋ยวจะ จัดการปั่นเพราะว่า เก็บของ เอามาเยอะเลยทุกอย่าง เก็บมาเยอะเลยเราก็จะ ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆทำ ตอนนี้ก็จะเริ่มจาก อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะคะผักเสี้ยนนะเสี้ยนนอก ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวงานต่อไปก็จัดการล้างกระเทียมนะอันนี้กระเทียม เทียมนะคะ จะเก็บมาถุงไว้เลย จะเป็นงานงานช้าง งานช้างเลยอ่ะวันเนี้ย หางาน หางานทำครัวมันเล็ก ก็เลย นะคะกระเทียมป่า อยู่สวิตเซอร์แลนด์ มันก็จะออกดอกบานแล้วก็ต้องไปเลือกเอา เพราะว่าอีกหน่อยมันจะแก่แล้วเราก็ต้องรีบเก็บทำตอนนี้ เพราะว่าต่อไปมันจะแก่ โอ้ย มันจะแก่แล้ว โอ้ย เราจะเริ่ม ห้ามล้มนะห้ามล้ม เด็ดน้ำ อู้ย ได้มาเยอะเลยค่ะได้เยอะ ผักเสี้ยนนะคะ เก็บมาเยอะดอง เอาไว้ดองไว้กิน อู้กำมัง กำมังมันเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้ แขนก็ยังไม่ค่อยมีแรงแล้วค่ะ แต่แบบเป็นคนชอบหาเพราะว่า ผักเสี้ยนนี่มันเริ่มแล้วนะคะ มันเริ่มออกดอก มันเริ่มออกดอกแล้ว ผัก เสี้ยนนะคะ เริ่มออกดอกแล้ว โอ้ หลังก็ไม่มีแรงแขนก็ไม่มีแรง แต่เป็นคนที่ชอบทำ ชอบทำ ชอบเก็บ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หาผักป่ากิน หาผักป่ากิน ไม่ไม่ได้ตั้ง ตั้งกล้องดีๆ ไม่ได้ตั้งกล้องดีๆ นี่จะดองผักเสี้ยนนะคะ ไปเก็บผักมาแล้วก็วิ่งไปซื้อเกลือร้านข้างๆ ซื้อเกลือ โอ้ย เกลือนี่ก็แพง ถ้าไปซื้อที่มิโครอะไรก็จะได้ ก็จะโรยเกลือไว้หน่อยแล้วก็จะทิ้งไว้มัน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำการคั้น เดี๋ยวค่อยจะมาทำการคั้น กล้องเนี่ย ยังโทรศัพท์บนเครื่องใหม่ ก็ยังมาเรียนรู้ยังไม่รู้จักว่าจะกลับกล้อง กลับได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู เอ๊ะกลับได้ กล้องรุ่นใหม่ นี่ก็ผักเสี้ยนของเรานะคะ นี่ก็โรยเกลือเอาไว้สักพักหนึ่ง เกลือ ใส่เกลือให้มันนิ่มกันอ๋อ ได้สองกะมังใหญ่ๆเลย ได้สองกะมังใหญ่เลย อ๋อ กล้องอันนี้ กล้องมันจับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยไปฉีดยามา อันนี้ก็เลยมาอบ อบเนื้อซื้อมา แล้วก็ อบพริก เดี๋ยวจะตำพริกปลา ตำพริกปลากิน <laughs> โอ้ยหลัง ปวดหลัง ค่อยๆเดินไปแล้วก็ค่อยเดินมามันไม่ไกลอาศัยว่าโชคดีอยู่ อยู่ติดป่ามันไม่ก็ไม่ติดเท่าไหร่หรอกต้อง ขยันเดิน เดินขึ้นเดินลง ไปเก็บผักนี่ก็เราก็ พี่นี้ก็ เดินเรื่อยๆไปถ้าคนไม่ขยันจริงๆนะเข้าไปก็จะ ท้อ เพราะเพราะว่ามันเราไม่มีแรงแขน ขาหลังเราก็ไม่มีแรงเดินค่อยๆเดินไป แบกกระเทียมมา เนี่ย เดี๋ยวก็จะต้องทำการล้าง ทำการล้างกระเทียมนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาปั่น ปั่นทำกระเทียมโอ้ย เมื่อเช้านี่ไปฉีดยา พี่นี้ไปฉีดยามา แขนไม่มีแรง มันไม่ใช่ว่าแขนไม่มีแรง มันชานิ้วมือ มันชามากนะคะ ก็เลยไม่อ้วนลุกขึ้นหน้ามืด เดี๋ยวยังไงผัก ได้ที่ แล้วพี่ณีจะ เอามา หม่ำอวดนะคะเดี๋ยวให้ผักเป็นแล้วนะ ถ้าผักเป็นแล้วเดี๋ยวพี่ณีจะ มา กินกับ ส้มตำกินกับอะไรอวดนะคะ คลิปนี้สำหรับแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามกด ติชมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่นีด้วยนะคะ พอเริ่มทำ YouTube ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนก็จะถ่ายไปเรื่อยๆชีวิต ในเมืองในป่าเดินเขา เดี๋ยวรอให้แข็งแรงอีกสักนิดนึง เพราะว่าจะได้ปั่นจักรยานเพราะว่า น้ำหนักมันเกินแล้วกระดูกสันหลังมันไม่มีผ่าตัดมันก็ทานน้ำหนักไม่ค่อยได้ ก็เลยพี่นีก็เลยต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆลดไม่รู้จะลดท่าไหน <laughs> สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอยู่ต่างแดนเงี้ยมันก็จะลำบากหน่อย เอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่นีขอฝากคลิปนี้เอาไว้ ให้เพื่อนๆนะคะ ทุกๆคนนะคะปู่ย่าตายาย <laughs> ทุกคนยังพูดไม่ค่อยเป็นยังอึกๆอักๆอยู่ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ